สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งกับพยาบาลจำเป็นกับดรนายครับ วันนี้ผมมีเรื่องใหญ่เรื่องจริงที่บ้านผมเองเลยครับ ต้องบอกว่า Amazing
โอ้โห พี่โจ้เปิดมาซะน่าสนใจเลย เรื่องใหญ่ที่บ้านคืออะไรคะ
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชม คุณแม่ผมเนี่ยปกติเป็นเบาหวานมาหลายปีแล้ว ต้องเจาะเลือดเช็คค่าอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดไปหาหมอ หมอประจำตัวท่านบอกว่า คุณแม่ครับ ค่าน้ำตาลคุณแม่กลับมาปกติแล้วนะครับ โอ้โห คุณแม่ตกใจใหญ่เลย อ้าว จริงเหรอคุณหมอ ปกติแล้วเหรอ
แล้วคุณแม่ไปทำอะไรมาเหรอคะ
นั่นสิครับ คุณแม่ก็งงๆว่าทำไมจู่ๆดีขึ้นได้ ก็เลยนึกถึงว่าเมื่อสามเดือนก่อน ผมเอาโปรตีนเสริมของดรนายไปให้คุณแม่ลองทานดูวันละแก้ว สม่ำเสมอเลยนะครับ แล้ววันนี้ผลตรวจออกมา โอ้โห คุณแม่บอกเลย ของดรนายนี่ Amazing มากๆ
จริงๆ ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจหรอกค่ะพี่โจ้ โปรตีนมีบทบาทสำคัญกับคนเป็นเบาหวานมากๆเลยนะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ คนทั่วไปก็คิดว่าเบาหวานต้องงดนั่นงดนี่ กินโปรตีนนี่ช่วยได้ยังไงครับ
อธิบายง่ายๆเลยนะคะ โปรตีนเป็นสารอาหารที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ และเวลาร่างกายเรามีกล้ามเนื้อมากขึ้น ร่างกายก็จะเผาผลาญน้ำตาลได้ดีขึ้นค่ะ อีกอย่าง โปรตีนไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเหมือนเวลาทานข้าวหรือขนมหวาน และโปรตีนเสริมที่เราทำเนี่ยถูกออกแบบให้ย่อยง่าย มีกรดอะมิโนที่สมดุล ทำให้ร่างกายใช้ได้เต็มที่ ไม่หนักไต และช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจง่ายเลยนะครับ ก็คือโปรตีนไปช่วยให้ร่างกายจัดการน้ำตาลได้ดีขึ้น ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ เวลาคนเป็นเบาหวานได้โปรตีนที่เพียงพอ จะช่วยให้ไม่หิวจุกจิก ลดการกินของหวานๆมันๆได้อีกด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วเข้าใจเลยครับ คุณผู้ชม คุณแม่ผมนี่พอเห็นผลชัดขนาดนี้ ก็บอกว่าจะดื่มต่อทุกวันไม่หยุดแล้ว แล้วรู้ไหมครับ คุณแม่ผมไปงานในหมู่บ้านเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆรุ่นเดียวกันนี่ตาโตกันใหญ่เลย จริงเหรอ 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 พอรู้ว่าแม่ผมดีขึ้นเพราะโปรตีนของดรนายเท่านั้นแหละ เพื่อนๆสั่งตามเลยครับ เกือบสิบคน <laughs>
ดีใจมากค่ะที่ได้ยินแบบนี้ แปลว่าเวลาคนเห็นผลจริงๆ เขาจะมีแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองต่อเนื่องเลยนะคะ
จริงครับคุณผู้ชม อย่างที่ผมเห็นกับตาเลยว่า ถ้าดื่มต่อเนื่องทุกวัน มันเห็นผลจริง ไม่ใช่ของเล่นๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ อยากให้ทุกท่านที่เป็นเบาหวานหรือมีความเสี่ยง ลองให้ความสำคัญกับคำว่าโปรตีนนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่สร้างกล้ามเนื้อ แต่เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ด้วยค่ะ
สรุปเลยครับ วันนี้เรื่องจริงจากคุณแม่ผมชัดเจนมากว่า โปรตีนที่ใช่ ดื่มต่อเนื่องเห็นผลจริง คุณแม่สุขภาพดีขึ้น เพื่อนรอบบ้านยังตามมาด้วย
ใช่ค่ะ โปรตีนคือของง่ายๆ ใกล้ตัว แต่ทรงพลังมาก ถ้าเลือกให้ถูก เลือกให้เหมาะ รับรองสุขภาพดีขึ้นแน่นอนค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชม วันนี้คงได้แรงบันดาลใจกันไปเต็มๆ อย่าลืมนะครับ พยาบาลจำเป็นกับดรนายจะมีเรื่องจริง เรื่องสุขภาพสนุกๆ มาฝากอีกแน่นอน สวัสดีครับ